เต่าออกแล้วเจ้า
มาฮอดวัดแล้ว เอากระเบื้องมาทั้งอันใหม่ทั้งอันเก่า
มาถวายปู่
ถวายปู่ผู้ใดอยากทำนำก็ได้แล้วครับ เออ
มาเนี่ยจ้ะ เก็บจากอันเก่าอันใหม่มานำ นี่มี ผมมีงบส่ำนี้ ผมก็ซื้อส่ำนี้ ผู้ใดมีก็อยากมาทำบุญนำก็มานะจ๊ะ ตอนนี้เพิ่นได้สิครบแล้ว กระเบื้องเพิ่นว่ายังอีกหน้อยนึง
ย่างได้แล้ว
ฮะ
แข็งแรงแล้ว
นี่หม่องสิวางฐานพระ
อ๋อ
ผู้ใดได้กระเบื้องมาทำบุญนี่หม่องปูฐานพระนี่
กระเบื้องพอไปปู่
โอ้ย หลายอยู่เนาะ เหลือหลาย
เหลือหลายอยู่
เออ บาง 200 พอบ่กูว่า
อันเหลือหลายเนี่ยคือว่าที่เหลือหรือว่ายังอีกบ่พอเหลือหลาย
ยังหลายบ่พอ เหลือหลาย
อ๋อ <laughs> ปู่ก็ได้
กระเบื้องเหลือหลาย บ่ทันได้ปูทั่วน้อย เบิ่งให้หน่อย เหลือมาก
เออ
เดี๋ยวปูนเขาก็พอ เอามานำรถค่าเลย
ของกินมาถวายเพิ่นมานำ น้ำ ของกิน หอมแดง กระเทียม ผัก อันนี้ก็ได้มา งบส่ำนี้ อันเก่าอันใหม่นำเด้อปู่เด้อ อันนั้นลายงามๆ นี่เอาไว้ให้ห้องน้ำ ฮะ เห็นเหรอ
แตกหมุนไปทั่วที่ทั่วแดนเด้อ พวกสร้างก็ได้
เห็นมีสงสัยต้องล้าง มีเม็ดงาม มีเพชรอยู่นี่
โอ้
ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะน้อยอันจะไปถามมันเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนหั่น คนใดที่จะทำบุญก็ให้เพิ่นเสร็จ แม่น ให้เพิ่น
กระเบื้อง เพราะว่า
กระเบื้องเพิ่นเสร็จ
เพิ่นบ่ว่าดอกว่าเก่าว่าใหม่ แต่ว่าขอให้
มันเป็นกระเบื้อง
มาปูกระเบื้องใส่คือเก่านั่นล่ะ
ลายใดก็ได้หมดแล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น ได้เบิด ลายใดก็ได้ เอามาแต่งใส่เอา
ผู้ใดมีกระเบื้องเก่าๆ ที่บ่ได้ใส่เอามาถวายปู่เด้อ
ได้อยู่ กองสองกองไป
ทำบุญนำกัน ตอนนี้ก็เก็บมาจากบ้านของฝนเองนี่แหละ ซื้ออันใหม่มาพร้อม อันเก่าพร้อม
ไปยันนี่แหละ
เต่าอยู่เลย
ยากมากๆ ที่คนจะได้เห็น
เออ ยากเด้คนที่เห็นเนี่ย
เต่ากำลังออกจากไข่
มองเจ้าไปตากผ้าเจ้า
มันไต่มาตายเต็มอยู่นั่น
บ่ มันลงน้ำบ่ได้
ลงน้ำบ่ได้
เต่านี่ก็สี่เด้อ
ยังบ่ล่ะนี่
สี่ สี่
ไปบกใส่ดินทรายไปตัว
ฮะ
ทราย ขวดทรายบกไว้
ที่ โอ้ย เอาไปใส่ดินทรายลูกหละ
เอาทรายไปใส่
เอาทรายหม่องเย็นๆ เด้
เอาหม่องเย็นๆ
มื้อซั่นน่ะซ้ำขัวมัน
เออ ยังไม่ตาย
ยังเบิดลูก ยังเบิดอยู่
เออ
ตาเอ ตาเอ
โอ้ยเนาะ หายาก หายาก
สี่หยังล่ะลูก สี่หยัง
มันไต่ออกไปหมดแล้วซุมหนึ่ง
เลข เหลือ เลขเป่า สี่สี่
สี่สี่เนี่ยแหม เต่าสี่ตัว เต่าก็สี่ขา คันว่าซั่นสี่ห้าก็สิห้ากับหางมันก็ได้
เดี๋ยว
คือหกกับหัว
คนไทยก็สองขาก็ตีเข้าไปบัดนี้
เออ
โอ้ย ตีไปหลายแล้วถอนบ่มี
นับหูนับหางใส่รอบ เกิดมาก็เฮาก็เห็นนี่แหละ
แม่ 70 แล้วแม่บ่เห็นไข่เต่าจักเทื่อ
ไหว้แม่ ถืกรางวัลที่ 1 เด้
สาธุ ถืกรางวัลที่ 1 งวดนี้ล่ะ
มันตายเลยบ่นี่
บ่
บ่ มันกำลังไต่ออกอยู่หั่น ผมมันมา
นี่
เอาไปใส่ทรายไว้ เออ ใส่สลาย
เอาทรายเย็นๆ เด้อล่ะ
ทรายเย็นบ่ล่ะ
น้ำ
เย็น
วางเอา
เย็นบ่ลูก
คนไปอีก
เอา นี่แหละ นี่แหละ
คนไปอีก เออ พอ เอาใส่ไว้ กบมันไว้บัดนี้
ว่ามันสิห่อคือไก่น้อยบ่แม่น
บ่ ใส่ทรายตัว เอาวางไว้ตรง
อันนี้
เออ
เต่าอยู่วัดหลวงปู่ เอ้า ผู้ใดมาทำบุญ
นี่ ตัวนี้กำลังสิออกนี่ ไต่แล้วนี่
ผู้ใดมาทำบุญนำให้ถืกเลขเด้อ
เป็นปีนหัวทางเดียวกัน
สิพี่น้องได้เบิ่งนี่
เต่า
เออ
โอ้ย จะเป็นมือดวงเนาะ
ลูกมันโชคจะคำแพง
หมก
มันค่อยกลมดินกบดากมันเลย กบไว้ เพราะว่ากบหน้ากบตะดากมันเลย
เอาน้ำพรมๆ จักหน่อยเนาะ ให้มันเย็นๆ
มันฮอดขาวๆ พุ่นผมทั้งหมดมา
โอ้ย ดวงผมตอนนี้พอเอ้ย
บ่เห็น เคยเห็นไข่เต่าเลยนี่
พอแล้ว เห็นแต่ในสารคดีเนาะ เห็นเต่าทะเลนะ
บ่เคยเห็นแม่น โอ้ย จะมาไต่มาใส่จะ
อ้าว ลูกถืกรางวัลที่ 1 เด้อ งวดนี้สิได้มาสร้างกุฏิให้ปู่ให้มันแล้ว
โชคเด้อ
เอา 44 เด้อพี่น้องเด้อ
ได้ออก 44 เด้อ 44 แล้วก็ 45 นี่ล่ะ
เออ อันบ่ถืกกันนับไปเรื่อยเอา
มันสิออกเป็นว่า 44 เนี่ย
44 นี่ต่ำเด้ เต่าก็ต่ำ เลขล่าง
ก็เลขดินเนาะ
100% 100% ออกซื้อเลยครับ
ล่างก็ลูก
เออ
ขายบ้านขายช่องขายไถนามาซื้อรถ
โอ้ย อยู่ในวัดก็มีเต่าขึ้นมาไข่ วัด สิแม่นเต่าคนมาปล่อยเนาะ มันออกแม่แพร่ลูกเนาะ มันเลยขึ้นมาไข่
44 สุโธ เออ โสนาธรรมโน
ให้ดินมันเย็นหน่อยกัน
เออ
ได้บ่ฟ้าวออก แต่ตัวนี้สิออกแล้วนี่ ตัวนี้ ตัวใหญ่กว่าหมู่ กระดองสีใหญ่กว่าหมู่นี่
นี่
ตัวที่สาม
ให้มีโชคมีชัย ให้ออกเลข 44 ล่างเด้อลูก
ตาฮักแท้เนาะนี่ โอ้ย ไปหาซื้อกันดอก 44
เออ แม่นอยู่
เอ้า พญาเต่าเด้
ซื้อไว้อีแม่จะไปแม่ได้ลูกได้สี่
เต่า
ลอตเตอรี่เด้อ 44 กับ 45
แล้วตัวหนึ่งออกมาตาย
ตัวนี้มันเนาะ ของตาย
สาธุ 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 ขอให้ผู้ใดเบิ่งช่องนี้แล้ว ขอให้ถืก ผู้ใดเบิ่งช่องนี้ถืกเลข ถืกรางวัลที่ 1 ถืกเลขสามตัวหรือสองตัว อย่าลืมมาวัดนี้เด้อ แต่อย่าซื้อหน่อย ถ้าซื้อหลายเนาะ ค่อยจะได้มา ถ้าซื้อหน่อยบ่ได้มานะจ๊ะ
เออ
มานะจ๊ะ มานะจ๊ะ วัด
ซื้อรถไปติ คันบ่ถืกก็บ่
ให้เพิ่มนี่ล่ะ
จะด่ากันเด้
เออ ลูกเอ้ย
ดอกมันเจ้าเด้อ
เอา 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 โชควาสนาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอเป็นคนที่มีดวงรางวัลที่ 1 ทุกคนนะครับ ใครดูคลิปนี้
กับลูกนี่แหละ ซื้อ 45 แล้วก็ซื้อ 44 ล่างเลย
เออ นั่น
เพราะว่าเพิ่นอยู่ขี้ดิน
เออ
เพิ่นบ่ได้อยู่บนลูก
นั่น จังซั่นแล้ว คือแม่นสิเพิ่นหม่นขึ้นจากดิน มันสิเป็นเลขบนก็บ่จัก
ซื้อทั้งบนทั้งล่างด้วย
เออ เอา 44
เออ เอา 44 เลย
ไปหม่องหอมๆ
บ่ได้กลับ
45 เอาแน่ เพราะว่าหมูนี่นำหาเด้
เออ ผู้ไปพ้อ
น่าจะมีหลายอันกว่านี้เด้เนาะ
แต่ว่ามันตาย
มีหลาย มันตายก็มี
อันนั้นมันตายแล้วคือ
มันแดด มันขึ้น มันโผล่ขึ้นมาแล้ว มันตาย มันฮ้อน
มันยังคือให้เฮาแหม
มันยังสี่ตัวนี่คือสี่พระองค์
คือสี่พระองค์นี่
<laughs> พญาเต่า
พุทธโธ พญาเต่า โกนาคมโน
นั่น
กัสสโป
ที่เพิ่นเอาเต่ามาปล่อยนะ มันใหญ่นะ หลายเติบด้วยเต่าเนี่ย ออกในบ้านน่ะ
แม่น
เพิ่นมาปล่อย
อ้าว พี่น้อง
เอามีโชค
ใครดูก็มีโชคมีชัยกันทุกคนนะครับ ไปใส่ว่าบางที โอ้ เดือนหงาย เสียงแมงง่วงเริ่มแล้ว ค่ำแลงลง โอ้ นั่งอยู่นี่ติ โอ้ ป๊าด พี่น้อง
เฮ็ดหยังเนี่ย
ป๊าด
ขายติ
คือว่าบ่ทันได้ซื้อ
เอ้า เป็นหยังคือว่าบ่ถืก
มันบ่ถืกแล้ว มันบ่ทันออก
ป๊าด หลายกว่าคนขายแหม
ซื้อแต่ก่อนวันที่ 1 เมษา
ซื้อก่อน แต่วันที่ 1 เลขบ่ออก
คิดว่าเขาสิออกอยู่บ่บาดนี้
มันเลื่อนไป
<laughs> มันยามเก่าบ่เนาะบาดนี้ เบิ่งเอาพี่น้อง เอานับเบิ่งมันมีจักชุด ชุดละ 12 ล้าน ชุดละ 18 ล้าน 30 ล้าน 90 ล้าน ป๊าด เงินถืกวางหันบ่แม่นหมดเกลี้ยงแล้วบ่ โอ้โห <laughs> ว้า <laughs> โอ้ โพดไป ตั๋วกูตัวนี้ว่าบ่ซื้อ บ่ซื้ออีกหรอกว่าซั่น
อยากออกรางวัลที่ 1 อ่ะ
พี่ยักษ์จะถูกรางวัลที่ 1
หมดแล้ว
หมดแล้วเงิน
เงินหมดแล้ว
ถ้าเขาบ่ออกกันนี่บาดสิไปเอาเงินคืนไสบาด รัฐบาลสิออกบ่ คิดว่า
บ่ออกแล้ว
<laughs> เลื่อนไปเรื่อย
เลื่อนไปเรื่อย
โอ้ย <laughs> ขนาดว่าบ่ได้ซื้อเด้ดิ นี่ 1 เมษาหมด เอ้ย ซอยเหลือรัฐบาลบ่ ซอยชาติ คือการซื้อเลข ซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ซอยชาติ
ซอยชาติ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของ <laughs> การซอยชาติ ชาติสิซอยคืนบ่ล่ะ
บ่แล้ว ก็เงิน 5,000 ยังบ่ได้เนาะ
โอ้โห กะว่าสิเอา 30 ล้าน 12 ล้าน เงิน 5,000 บ่สน เอ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง หลายโพด พอ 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 อย่าไปซื้ออีกเด้อบาด พอแล้ว
เซาแล้ว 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 เก็บ
บ่ถืกงวดนี้นะ มึงเซาเลยเด้ ซื้อหลายโพด เก็บเงินไว้แต่ซื้อหัวอาหารดีกว่า ผักหญ้าก็หากินยากแล้ว ซื้อหัวอาหารน่ะ หลายเกินไป บ่มันตาหนึ่งมันติอยู่หั่น โอ้ โพดโพบักโมบักแตง
มัดหนึ่ง
บักฟักบักแฟง บักอือบักถั่ว ป๊าด เหมาหมดแผงเลยเส้นนี้เด้อนี่ ซื้อโลตัสหม่องเก่าหั่นติ โอ้ย ยามเนาะ เคยซื้อถืกอยู่หั่น เออ เก็บไว้ให้ดี บ่ออก 8 ปีพุ้นละ